เอาล่ะนะครับวันนี้มันมีข่าวหนึ่งเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับที่มันเกี่ยวพันกับฟุตบอลไทยโดยตรงนั่นก็คือการประกาศเรื่องของรูปแบบในการคัดบอลโลก
อ่ะ ครับ อืม
2026 นะครับฟังดีๆนะฮะฟุตบอลโลกที่จะเตะกันในปีนี้เป็นฟุตบอลโลก
ครับ
2022 ที่กาตาร์ 2026 เล่น
ใช่ครับ
3 ประเทศคืออเมริกาเม็กซิโกและแคนาดานะฮะพอเล่น
ครับ
3 ประเทศเนี่ยมันเพิ่มจำนวนทีมได้เยอะขึ้นนะครับและโควต้า
อืม
ที่จะมายังเอเชียมันก็เยอะขึ้นนะครับเราได้โควต้าเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับเป็น 8+1 นะครับนั่นคือ 8 ทีมได้ไปเล่นบอลโลกอัตโนมัติและอีก 1เนี่ยไปเพย์ออฟนะครับทีนี้นะครับหลักเกณฑ์ในการเลือกตัวแทน
ครับ
8 ทีมของเอเชียเป็นอย่างไรคราวนี้มันชัดเจนมากๆเลยนะครับจำให้ดีนะครับผมจะบอกข้อมูลก่อนว่าทีมไทยปัจจุบันนี้นะครับอยู่อันดับ 21 ของเอเชียอยู่อันดับ
ครับ
111 หรือว่า 111 ของโลกนาทีนี้นะนาทีนี้นะ
อ่าครับ อ่าครับ
ทำไมถึงต้องบอกอันดับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวพันกับวิธีการคัดเลือกที่เขาจะอิงจาก ranking FIFA ครับนะฮะ
ครับอืม
ถ้าไทยเรายังทำอันดับได้ตอนนี้เนี่ยมันจะเกิดผลดีกับไทยเราขนาดไหน สร้างโอกาสได้ขนาดไหนตอนนี้เราอยู่
อ่า
21 เอเชียนะ
ครับ อ่า
ไปเริ่มดูจากกระบวนการแรกก่อนที่ AFC ประกาศรูปแบบการคัดเลือกทีมไปบอลโลก
ครับ อ่า ครับ
2026 ที่สหรัฐซึ่ง 8+1 นี่นะฮะ
ครับ
จะเป็นอย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวผมไล่เลียงให้ฟังกันช้าๆแล้วก็ละเอียดยิบมากหลายคนบอกว่าเวียดนามจะไปได้ก่อนคนนั้นคนนี้จะไปได้ก่อนไม่ง่ายเลยอ่ะรอบแรกก่อนประเดิมรอบแรกมาจะเป็นรอบที่ต้องบอกว่าเย่าเยือนกันก่อนเหมือนเพลย์ออฟก่อนพี่ปูยังไม่แบ่งกลุ่มนะครับเหมือนเพลย์ออฟเย่าเยือนก่อนนู่นเราจะเตะกันปี66ปีหน้านะครับเดือนตุลานำ22ชาติที่อยู่อันดับ26ถึง47ของทวีปนี้คือทวีปเอเชีย
ขอทีละข้อ ครับ ทีนี้
26ตอนนี้ไทยอยู่เท่าไหร่นะ
21ครับ21
<laughs> อีก 5 ที่
ถ้าอันดับ อีก5ที่ถามว่าเสียวไหมเสียวนะอย่าให้ตกไปกว่านี้นะฮะทีนี้ถ้าอันดับเรายังอยู่แบบนี้เราไม่ต้องเล่นรอบนี้ครับเราไม่ต้องเล่นรอบ
ครับ
Play off หรือว่ารอบก่อนรอบก่อนรอบ2เนี่ยรอบแรกรอบ22 ทีมนะเราไม่ต้องเล่นแต่ว่าใน21ของเราเนี่ยนะครับมันมีใครที่อยู่4อันดับหลังเพราะเขาเอา25นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเกาหลีเหนือฟิลิปปินส์เติร์กเมนิสถานนะฮะ
ครับ
ฮ่องกงมาเลคูเวตไม่เบานะไอทีมเหล่านี้โย
โอ้ ก็ยังมีเวลาก็อย่างที่บอกว่าเวลาเกือบปีต่อจากนี้เนี่ยก็ต้องรักษามาตรฐานรักษาอันดับ
ครับ
ranking FIFA ให้ดีที่สุดก็แล้วกันถ้าหากว่าไปเล่นรอบนี้เนี่ยเล่นเย่าเยือนถามว่าเหนื่อยไหมก็ไปเล่นรอบต่อไปดีกว่ามาลุ้นรอบนี้
ครับ ครับ ขอให้เราอยู่1ใน25ให้ได้แล้วเราจะได้ไปยืนรอเล่นในรอบที่2นะครับรอบที่2เนี่ยยังไม่ใช่รอบ12ทีมสุดท้ายเอเชียนะโยนะครับรอบที่2คือรอบ36ทีมของเอเชียนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง 1 ใน 25เนี่ยยืนรอเลยนะครับแล้ว 11 ทีมคัดมาจากรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับถ้าเรารักษาอันดับได้แบบนี้ตาม
ใช่ครับ ครับ
ranking นี้เราจะเป็น1ใน36ที่ยืนรอนะครับรอบ2 เนี่ยมี36ทีมเป็นอันดับ1ถึง25ของทวีปนะครับรวมกับ11ทีมที่มาจากรอบคัดเลือกจะแบ่งสายออกเป็น9กลุ่มละทีนี้นะครับกลุ่มละ 4ทีมเล่นแบบเย่าเยือนนะฮะคราวนี้เคี่ยวเลยนะครับกลุ่มละ4ทีม9กลุ่ม36ทีมนะครับ
ครับ โอ้โห ครับ
เอาที่1ของที่2ของสายนะครับรวม18ทีมเข้าไปเล่นรอบ 3
อืม ครับ <clears throat> อืม
ทีนี้นอกจากเข้ารอบ3แล้วเนี่ยยังได้สิทธิ์ในการเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 อัตโนมัตินะนี่เป็นโบนัส
ครับอ่า
กับฟุตบอลโลกที่ผ่านมาแหละโยถูกป่ะ
ครับใช่ใช่ใช่
รอบนี้
อ่า
หนักหนาที่สุดและเป็นรอบที่เหมาะสมกับไทยที่สุดก็คือว่าเราควรจะต้องเป็น1ใน25ทีมหรือ1ใน36ทีม
ครับ
ของรอบนี้และเราควรจะสร้างความหวังต่อไปด้วยการเป็น18ทีมก็คือทีมอันดับ1ได้อันดับ 2ของ9กลุ่มเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปคือรอบ3โยรอบ3 หรือว่ารอบ
อืม ครับ ถูก ใช่ครับ
final ของเอเชียเนี่ยมันไม่ใช่เป็น12ทีมเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่ในเอเชียจะเป็น10ทีม12ทีมแต่คราวนี้จะเป็น18ทีมอันนี้ผ่านมา2รอบแล้วนะครับ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับปกตินี่เราต้องลุ้นเข้ารอบ12ทีมสุดท้ายแล้วโอ้โหเหนื่อยมากปีก่อนนู้นที่พี่โก้ทำพาเข้าไปได้แล้วก็ไปแพ้ญี่ปุ่นแพ้อะไรแต่รอบนี้เราผ่านไม่ได้คราวนี้ทางฟีฟ่าเห็นว่าไทยอาจจะห่างไปนิดนึงเอาเป็น18ทีมแล้วกันเพิ่มอีก6ทีมจาก12เป็น 18 ทีม
โอเคนะ ครับ อืม อ่า ครับ อืม อ่า อืมอืมอืม
แต่18 ทีมจะแบ่ง3สายนะครับ
ครับ
6 3 18สายละ6ทีมพี่ปู
ทีนี้ นี่คือรอบสุดท้ายของเอเชียแล้วนะจะคัดเป็นบอลโลกกันนะครับจินตนาการตามไปนะครับ
ครับ เอาจริงละอันนี้รอบ final ละพี่ปู
final ของเอเชียซึ่งเปรียบเทียบกันเหมือนรอบ12ทีมสุดท้ายของเอเชียในอดีตนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
18ทีมที่จะเข้ารอบเนี่ยจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มละ6 ทีมเล่นเหย้าเยือนเลยนะฮะก็เคี่ยวสุดๆแหละนะครับ3กลุ่มเนี่ยกลุ่มละ6ทีมแน่นอนไม่หลุดไปจาก
อืม ครับ ใช่ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียซาอุพวกนี้แหละทำนองเนี้ยไม่
ใช่ครับ
หนีไปจากนี้ใน18ทีมนะครับขอให้เราเป็น1ใน18ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้า1ใน18รอบนี้ได้เนี่ยมันมีลุ้นมากเพราะเขาจะเอาตัวแทนของกลุ่มนะครับในการเล่นเหย้าเยือนเนี่ยอันดับ1 2 3นะโยเข้ารอบเลย
ครับ 1 1 2พี่ปู
1 1 2 1 2นะฮะ
1 1 2เข้ารอบเป็น1
1 2ของ
2 3 4 5 6 6 ทีม
1 2 ของ 3 กลุ่ม6ทีม 1 2 1 2 1 2ของ3กลุ่มเป็น6ทีม
ใช่ครับ ครับครับ3 4ยังมีลุ้นต่อ
6ทีมไปบอลโลกละฮะอืม
6ทีมไปบอลโลกแล้ว3 4ของทั้ง3สายเป็น6ทีม6 ทีมที่อกหักจาก1
อืม อืมอืม
2เอามาแบ่งอีก2สายสายละ3ทีมโอ้โหจะแบ่งอะไรกันเยอะแยะอ่ะแบ่ง
อืม เพย์ออฟอีก
เพย์ออฟอีกสายละ3 ทีม
อ่า อ่า
แชมป์กลุ่มจะเป็น7 8
เป็นทีมที่7ที่8ที่ได้ไปบอลโลกอัตโนมัติ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วจะได้8ทีมครบเหลืออีก8บวก 1ก็คือทีมที่9ทีมที่9หาจากไหน
ใช่ครับ อันดับ2ของทีมที่อกหักจาก1 2คือทีมอันดับ7 และ8 ที่ผิดหวังครั้งนี้เนี่ยมาเพย์ออฟกัน
อืม ครับ อืม
พอเพย์ออฟได้1ทีม
อืม
เอาไปเจอกับโซนอื่นเพย์ออฟกับโซนอื่นเพื่อหาบวก1
ครับ อ่า อ่า เบ็ดเสร็จจึงจะได้
ครับ
ทั้งหมด8+1นะครับหรือถ้าผ่านเพลย์ออฟก็จะได้เป็น9ทีมจากเอเชียนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการในการคัดเลือกนะครับโดยที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับในปี
9 ทีม
2567 นะฮะ67 68นะครับปีนี้6แล้วละปีนี้6 65อีก 3 ปีข้างหน้า
ปีนี้ 65ครับ
เรามีเวลาขนาดไหนเราจะได้ลุ้นขนาดไหนตอนนี้นะครับเราอยู่อันดับ 21 ของเอเชียอันดับ
ครับ
111 ของโลกถ้า 21 เราได้เล่นรอบ2นะครับถ้าต่ำกว่าอันดับโลกลงมาเลยกว่า 25 มาอีกแค่ 4 อันดับเท่านั้นเองนะครับเราก็จะต้องไปเริ่มตั้งแต่รอบแรกซึ่งจะเหนื่อยขึ้นไปอีกนะครับโดยที่นะครับทีมไทยเนี่ยได้สิทธิ์เข้าแข่งขันรอบที่2เป็นต้นไปเนื่องจากเป็น1ใน
ใช่ครับ
24นะโย อันนี้เป็นข่าวดีนะครับที่เข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ
อ่าใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
อันเนี้ยก็คงจะ ไม่ต้องไปดูแรงกิ้งที่จะต้องตกไป 25 แล้วล่ะถูกไหม
ครับ จบไป
จบไปเรื่องนี้จบไปนะครับมาพอมาเงื่อนไขนี้ปั๊บเนี่ยเราถือว่าก็ยังมีโชคแต่ว่าก็ต้องทะยานต่อไป
ครับ ครับ
เพื่อเข้าสู่รอบ 18 ทีมสุดท้ายของเอเชียให้ได้ก่อนนะโดยที่
ครับ
เอเชียนคัพ 2026 เนี่ยนะครับเอเชียนคัพนะอันนี้คือเอเชียนคัพนะ 2026 จะมี 24 ทีมนะครับซึ่งก็จะเอาผลการแข่งขันเนี่ยในรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลก 2026 เหมือนกันนะครับก็จะเอา 18 ทีมที่ได้เข้ารอบสุดท้ายรอบ 18 ทีมเนี่ยไปเป็นทีมยืนโยของเอเชียนคัพ 2026 นะ
ครับ
รวมเจ้าภาพอีกทีมเป็น 19 ทีม
ก็ต่อเนื่อง ครับ
อีก 5 แล้วก็อีก 5 ทีมที่คัดเลือกจากทีมที่ตกรอบในฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับก็คล้ายๆกับคราวนี้แหละว่ามี 12 ทีมเป็นทีมยืนเอเชียนคัพนะฮะแล้วก็เอาที่เหลือก็คัดเอามานะครับเอาละเห็นแบบนี้แล้วนะครับในขั้นตอนในเงื่อนไขของการคัดเลือกถามว่ายากไหมอ่ะก็ท่านผู้ชมมองยังไงอ่ะโยมองไง
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โห
อ่ะคุณปีเตอร์แพนบอกว่าคุณปูเป้เราเคยมีเวลาก่อน8ปีที่แล้วตอนนี้เรายังไม่มีแผนงาน นะฮะ
ก็แมตช์แรกในรอบ2ที่เราได้สิทธิ์ไปเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวจะแบ่งสายคือช่วงเดือนพฤศจิกาปีหน้าเรามีเวลาประมาณปีนิดๆพี่ปูที่จะเซตทีมเซตระบบแล้วก็สร้างต้องบอกว่าสร้าง
อืม อืม
Thailand Way ใหม่ขึ้นมาสร้างทีมขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะขยับเล่นรอบคัดเลือกต่อไปเพื่อที่จะขยับเข้ารอบ18ทีมเพื่อขยับเข้าไปอะไรแบบนี้พี่ปูก็มีเวลาประมาณ
ครับ อืม
ปีนิดๆต่อจากนี้
คือ
สมาคมเห็นอะไรเราไม่รู้
คือพอถึง ฟุตบอลโลกเนี่ยเขาจะนับเอาปีที่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแข่งขันกันก็คือ 2026 2026 เท่ากับพศ2569โย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
กระบวนการในการคัดเลือกเนี่ยมันเริ่มมาแต่2566นะครับก็คือปีหน้านะฮะเดือนพฤศจิกาปีหน้าแล้วนะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ไทยจะต้องเล่นเนี่ยใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
รอบที่2เนี่ยนะฮะรอบ36ทีมเนี่ยเร็วมากนะ
ครับ ใช่ครับก็ถ้าเร็วแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยทางสมาคมทางพี่ออสก็พูดเรื่องอายุเขาก็มองเรื่องอายุ
อืม อืมอืมอืม
เรื่องอะไรต่างๆที่ว่าเราจะพยายามไม่ส่งนักเตะอายุเกินไปนักเตะที่เก่งที่สุดในเมืองไทยวันนี้ชนาธิปธีราทรพี่ปู
อืมครับ
ชนาธิปวันนี้อายุ28ปีหน้าเริ่มรอบคัดเลือก29รอบต่อไป30ปี69ชนาธิปจะอายุ32ถ้าไปเล่นฟุตบอลโลกขณะที่ธีราทรปีนี้32จะเป็น 36
อืม อืม ครับ อืมอืม แต่ว่า
มันมีผมว่าเปลี่ยนแปลงเยอะนะ
ไม่เรามองไกลอย่างนั้นเนี่ยมัน36แต่ว่าถ้าปีหน้าเนี่ย
เอาทีละปีเอาทีละปี
32 33 อาทิตย์ปีก่อนอาทิตย์ปีก่อนช่ว่ยกัน
ใช ใช่ใช่
ให้ผ่านรอบคัดเลือกไปก่อนนะว่าจะผสมผสานกันแบบไหน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มันก็ขยับอายุอย่างที่บอกว่าถ้าว่า23ปีชุดมิเคลสันโจนาธานเข็มดี
อ่า
ชานรงค์พรหมศรีแก้วปีนี้23สมมุติหลายๆคนเรานับอายุเต็ม
อืม
23ปีหน้า
อืม
24ผสมกับชนาธิป29 ผสมกับใครหลายๆคน24ไป25พี่ปู
อืม อืมอืม
กฤษดากาแมน26ก็คือรอบ18ทีมสุดท้ายผมว่ามันก็ขยับ
อืม
step อายุนักเตะผมว่า ก็โอเคนะพี่ปู
ครับอือฮึอ่ะก็มันจะต้องเริ่มต้นกันตั้งแต่ปีนี้อย่างน้อยๆเริ่มต้นด้วยแผนงานโครงสร้างผู้เล่นกลุ่มผู้เล่นเอาอย่างนี้เดี๋ยวสควอตของผู้เล่นว่าจะมาจากไหนในกลุ่มอายุเท่าไหร่ซึ่งอันนี้เนี่ยสมาคมก็ยืนยันว่าจากนี้ไปทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยจะเริ่มลองเชิงด้วยการที่เอาพวกอายุน้อยเล่นละเพื่อจะมาถ่ายเลือดละโยเพราะเป้าหมายเนี่ยปีหน้ามันต้องเล่นฟุตบอลโลกละปลายปีหน้านะครับจะได้มีกระดูกแข็งทันตอนนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
ก็คาดหวังว่าพวกสุภโชคพวกสุพนัทอาจจะเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยละเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องเป็นทีมชาติตั้งแต่ตอนนี้
ใช่ครับ
นะฮะก็จะใช้พวกนี้เป็นหลักๆละนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะในการเริ่มต้นเตรียมตัวนะครับ
ใช่ ครับ ครับคือพี่ออสล่าสุดพี่ออสก็บอกว่า ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างละได้ฟังอุ้มพูดละก็คือเขาเข้าใจทุกอย่างนะพี่ปูพี่ออสบอกว่า
อืม อืม
ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยเราก้าวข้ามอยากให้ก้าวข้ามเอเชียแต่บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องได้แชมป์ได้ก้าวข้ามอาเซียนแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องได้แชมป์อาเซียนนะพี่แต่เราก็
อืม
พยายามจะให้นักเตะได้รับประสบการณ์ที่สุดแล้วค่อยๆขยับไปพี่ออสพูดถามว่าพูดดีไม่พูดดีแต่ว่า
อืม อืม
ล่าสุดมีข่าวมาว่าU23 ให้ซัลวาดอร์รักษาการยังไม่รีบตั้งโค้ชเพราะว่าปีนี้มันไม่มีแข่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า
อืม อ่า
U23 นี่เป็นชุดอนาคตที่มันจะค่อยๆขยับ step แล้วมันมีการเคลื่อนไหวเรื่อยๆนะพี่ปูทุกช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยถามว่าสมาคมให้ความสำคัญเยอะขึ้นกว่าอาเซียนไหมเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดีมาก
อืมอืม
แต่
อืม
มันต้องทำให้เป็นระบบแล้วทำอย่างจริงจังโดยเฉพาะU23 อย่าให้มาโน่ควบ2ที่เลยเราก็บอกตลอดว่าทำจริงจังเถอะเพราะนี่คือชุดอนาคต
อืมอืม
ที่มีโอกาส8+1
อืม
มาก
อืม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 ใช่ใช่ก็ ต้องพอบอกว่าอาจจะใช้เด็กเล่นจะใช้นักเตะอายุน้อยเล่นก็ต้องทำทีมอายุน้อยอย่างจริงจังเลยนะพูดถึงใช่ไหม
ครับ ถูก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 พี่ปูคือถามว่าจริงจังไหมมันก็ต้องจริงจังตั้งแต่ตอนนี้อ่ะพอพูดได้ว่าจริงจังอยากเซตU23ไปแบบนี้ปีหน้าซีเกมเราจะใช้22ไม่ใช้อายุเกินดีมากเลยแต่ว่าพอพูดไปปลายแล้วเนี่ยต้นเรายังไม่เริ่มเลยต้นเรายังให้ทีมชาติชุดใหญ่ก็คือมาโน่โพกิ้งเนี่ยมาดูแลควบตำแหน่งU23อยู่เลยผมอยากให้
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
มาเป็นชุดเลยพี่ปูสมมติว่าตั้งโค้ชนอกโค้ชเกาหลีโค้ชญี่ปุ่นมาเอามาดูแลU23เห็นแววใครมา
อืม ครับ อา
ดีกว่าฝีเท้าU23ส่งขึ้นไปชุดใหญ่ให้มาโน่ U23 ที่เพาะบ่มมีอนาคตได้เอามาฝึกซ้อมกันในช่วง
ครับ อืม
FIFA Day อะไรเงี้ย
ครับอ่ะคุณธนพัฒน์บอกว่า8ทีมบวก1เนี่ยเขามองว่ามีญี่ปุ่นเกาหลีอิหร่านซาอุออสเตรเลียอุซเบย์
ครับ
UAE กาตาร์อิรักส่วนไทยฝันค้างต่อไปนะฮะอ่ะ8ทีมเนี่ยมันจะมีชื่อทีมไทยอยู่ในนั้นหรือเปล่าเราลองดูเอาแบบไม่ต้องดูผลงานในการเจอกันนะเอาดูผลงานใน ranking ก่อน
ครับ
1-8 เอเชียตรงเนี้ยนะไปดู
<laughs>
1-8 เอเชียกันหน่อยนะครับ
อ่ะ
1-8 เอเชียประกอบด้วยอิหร่านนะฮะนะ
ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนะฮะกาตาร์ซาอุดิอาระเบีย UAE และอิรักใช่ไหม
ครับ
8ทีมเนี้ยนะฮะถามว่ามันก็คือขาประจำนั่นแหละนะครับในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับแต่ว่า
อืม
ด้วยรูปแบบของการแข่งขันด้วยการแบ่งกลุ่มที่ มันชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะฮะ
ครับ อืม
คือบางทีเนี่ยทีมเหล่านี้อาจจะจับพลัดจับผลูแล้วมาอยู่กลุ่มเดียวกันถูกไหมโยมันก็อาจจะไม่เรียงตาม
คือ
number series แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันอาจจะมีโถ
อ่า
แล้วก็แบ่งกันนิดนึงแต่นะพี่คือวันนี้เราต้องยอมรับว่าเราอันดับ21ของเอเชีย
อืม อืม ครับ
สถิติเนี่ยมันหลอกคนได้ยากนิดนึง
อืมอืม
ถ้าพี่ปูอยู่อันดับ10อันนี้มีโอกาส
อืม อ่าอ่าอ่าอืม
อันนี้พี่ปูต้องผ่านอีก12ทีม13ทีมเพื่อที่จะเข้าไป8+1นะพี่ปู
อืม อ่า ครับอืม
เอาแฟนบอลคือจริงๆแล้วเนี่ยมันแน่นอนว่าอิหร่านอ่ะแน่นอนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียอันนี้โอเคมีกาตาร์มีซามีUAE
อืม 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 อ่า
มีอิรัก
อืม
เราจะผ่านโอมานอุซเบย์จีนบาเลนจอร์แดนซีเรีย ได้ไหม
อืมอืม
ที่พูดมาเนี่ยเวียดนาม
อ่าอ่าพวกนี้อยู่เหนือเรา
เกาหลีเหนือ
อ่ะแต่นะเราลองมาดูพวกต่ำ8อ่ะหลังจากต่ำ8นะคือเลย8เลย9ลงมาเนี่ยมีใครบ้างและใครอยู่ในข่ายที่ไทยเราจะเอาชนะได้บ้างอ่ะ
ครับ ครับ
อันดับ9เอเชียเป็นโอมานชนะได้ไหม
ครับ
ก็ไม่ง่ายนะพอได้ใช่ไหมอันดับ10เอเชียอุซเบย์โย
พอได้ ครับ เพิ่งโดนมา
เพิ่งโดนมาอันดับ11เอเชียเป็นจีน
เหมือนจะสู้ได้นะแต่ว่าแล้วแต่จังหวะ
12เอเชียคือบาเลนได้ไหม
เหนื่อยนิดนึงเหมือนจะสู้ได้
เหมือนจะสู้ได้13เอเชียคือจอร์แดน
อันนี้เบากว่าบาเลนนิด
14เอเชียซีเรีย
เหนื่อย
เหนื่อยเลย15เอเชียปาเลสไตน์
ตะวันออกกลาง ก็บอลแข็งแกร่งไทยไม่ค่อยชอบบอลแข็งแกร่งแบบนี้
ครับ16เอเชียคีร์กิสถาน
อันนี้ไทยชอบไทยสู้ได้ ได้สู้เลยอันนี้
17เอเชียเวียดนาม
โอ้ยชอบอันนี้ไทยชอบพี่ปู
18เอเชียเลบานอน
ผมว่าไทยเกลียดเลบานอนนะไทยไม่อยากเจอเลบานอน
19 เอเชียอินเดีย
ก็โดนกันมาอยู่นะช่วงก่อนหน้านี้
แต่ว่าดูยังไงมัน
แต่ว่าไทยมีง่ายง่ายสุดที่พูดมาในอินเดียนี่ง่ายสุดเอางี้ดีกว่า
เรา ถ้าไม่กินอินเดียไม่กินเวียดนามมันก็ขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะโยใช่ไหม
ใช่ใช่
20 เอเชียทาจิกิสถาน21เอเชียคือไทยผมเสียวข้างหลังมากกว่าไอ้ข้างบนยังไม่เสียวเท่าไหร่เสียวข้างหลังพวกเกาหลีเหนือเติร์กอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
ครับ คูเวต คูเวตนี่พี่ปู
คูเวตอะไรเงี้ยพวกเนี้ย
อัฟกานิสถาน
อ่ะ ครับ แล้วระบบการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวพอรอบ36ทีมเนี่ยพอแบ่งเป็น9สายใช่ป่ะ สายละ4ทีมเล่นเหย้าเยือนเล่นเหย้าเยือน3ประเทศประเทศละ3แมตช์อะไรเงี้ยนะมันเป็นระบบการสกรีนที่โอ้โหแบบเขาเรียกว่าโอ้โหแข็งโป๊กมากนะฮะแล้ว
ครับ ครับ ละเอียดมาก
เอาเข้าไป2ทีมเนี่ยนะครับเจอทีมแข็งๆทั้งนั้นพอไปรอบ18ทีมอันนี้ข้นกว่านี้อีกอันนี้ข้นคักเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่คือเกมนอกบ้านไทยไม่ค่อยไปเปิดประวัติได้เลยโดยเฉพาะเกมเหย้าเยือนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไทยไม่ดีเอาซะเลยแต่ว่าแล้วก็ใน
ครับ อือฮึ อืม
AFF อย่าง AFF แต่ก่อน AFF ซูซูกิย้อนชื่อเดิมเนี่ย
ครับ
รอบรองชนะเลิศเนี่ยมันต้องเหย้าเยือนกันเนาะรอบรองรอบชิงเนี่ยไทยก็ไม่ค่อยชนะคู่แข่งในย่านเอเชีย
อืม
ในย่านอาเซียน
อืม อืมอืมอืม
แต่ฟุตบอลโลกมันละเอียดยิบเลยรอบ12 ทีมนี้ว่าโหดรอบ18ทีมอาจจะเบาแต่ว่ามันก็เป็นผลดีกับไทยนะพี่ปูแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาเตรียมตัวให้เร็วที่สุดแหละ
อืม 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 ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ